และนี่คือ realme Band ทู ครับ แบรนด์สำหรับคนรักสุขภาพและราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
นี่คือ realme Band ทู สี Black นะครับ พูดถึงดีไซน์ต้องบอกว่าเรียบง่ายเข้าได้กับทุกการแต่งตัว ตัวสายนาฬิกาเป็นซิลิโคนยืดหยุ่นได้นะครับ มีคำว่า Dare to Leap อยู่ครับ realme Band ทู เองก็มีภาษาไทยให้ใช้ด้วยนะครับ ใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชัน Realme Link ครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ครับ การติดตั้งเชื่อมต่อก็ง่ายได้นะครับ ตามตามคำแนะนำบนแอปพลิเคชันได้เลย realme Band ทู มากับหน้าจอสีขนาด หนึ่งจุดสี่ นิ้ว เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ครับ มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซล ใหญ่ขึ้นครับ เมื่อเทียบกับ realme Band รุ่นแรกที่มากับหน้าจอเพียง ศูนย์จุดเก้าหก นิ้วเท่านั้น มีปุ่มกดสั่งงานต่างๆ อยู่ทางใต้จอนะครับหน้าจอเองก็มีคุณภาพสูงแล้วก็สีสดครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย nits เลยทีเดียว ถึงแม้ราคาจะเบานะครับ แต่ก็มากับฟีเจอร์ตรวจวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ หรือว่า เอส พี โอ ทู ด้วย โดยผลเองก็มีความแม่นยำนะครับ ที่อ้างอิงกับการตรวจทางการแพทย์ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่า realme Band ทู เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์ และข้อมูลไม่สามารถใช้เพื่อวินิจฉัยโรคได้โดยตรงนั่นเอง ข้อมูลที่วัดได้ก็จะถูก record ไว้ในแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดูได้เป็นรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน หรือแม้แต่รายปีเองก็ตาม มีฟีเจอร์ตรวจจับการเต้นของหัวใจแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถตรวจจับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผู้ใช้สามารถกำหนดช่วงเวลาตรวจจับได้ตั้งแต่ ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที และ สามสิบ นาทีได้ตามต้องการเลย สามารถดู record แบบละเอียดในแอปพลิเคชันได้นะครับ รวมไปถึงค่าเฉลี่ยต่างๆ รวมไปถึง Heart Rate Zone ด้วย การตรวจจับทั้งหมดนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงครับ มี driver แอล อี ดี สาม ตัว พร้อมกับเซ็นเซอร์ จี เอส สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที่ทำงานได้แม่นยำครับ สำหรับสายออกกำลังกายเองก็มี เก้าสิบ Sports Mode ครับ สามารถวัดค่าต่างๆในร่างกายขณะเล่นกีฬาได้นะครับ มีให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งปั่นจักรยาน การฝึก training เพิ่มความแข็งแกร่งหรือว่ายน้ำ พูดถึงการว่ายน้ำไปนั้นก็แปลว่า realme Band ทู นั้นกันน้ำได้นะครับ ที่ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่าน้ำลึกระดับ ห้าสิบ เมตร เพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ว่ายน้ำได้เลย รวมไปถึงเรื่องของเหงื่อต่างๆ ก็ไม่ต้องห่วงครับการพักผ่อนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สามารถตรวจจับการนอนของเราได้ด้วย และเป็นการตรวจจับแบบละเอียดนะครับ นอนไปกี่ชั่วโมง นอนกี่โมง ตื่นกี่โมง ลงลึกไปถึง stage ในการนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ อี เอ็ม Light Sleep Deep Sleep หรือว่าตอนตื่นเนี่ยช่วงไหนบ้าง และวิเคราะห์คุณภาพการนอนออกมาเป็นคะแนนพร้อมกับคำแนะนำให้ด้วยครับ ยุคนี้มันเครียดนะครับ มีที่ตรวจจับความเครียดให้คุณด้วย จะแจ้งออกมาเป็นคะแนนนะครับว่าคุณเครียดระดับไหนนะครับและถ้าคุณเครียดเนี่ยก็จะมีโปรแกรมฝึกการหายใจให้ด้วยนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันนะครับ ช่วยแนะนำในการหายใจเข้านะครับ พร้อมกับมีการสั่น feedback กลับมาให้คุณหายใจออก ถ้าทำตามจะรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับคุณผู้หญิงก็มีที่ track ประจำเดือนมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าผมใช้ไม่เป็นครับ ใครที่มีอุปกรณ์ ไอ โอ ที นี้สามารถใช้ realme Band ทู นะครับ ควบคู่กับ Realme Link ครับ เพื่อสั่งงานอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ ได้ และยังสามารถใช้ควบคู่กับสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อเปิดปิดเพลงหรือว่าเป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปได้อีกด้วย realme Band ทู มีหน้าปัดให้เลือกกว่า ห้าสิบ รูปแบบนะครับ โดยจะมีหน้าปัดหลักอยู่ หนึ่ง และก็สามารถเพิ่มมาในตัวเครื่องได้ สี่ ครับ ถึงแม้ฟีเจอร์จะอัดมาแน่นขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานเฉลี่ย สิบสอง วันเลยครับ กับแบตเตอรี่ขนาด สองร้อยสี่ มิลลิแอมป์อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ใช้งานโดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเท่าไหร่ ที่ชาร์จที่ให้มาในกล่องก็เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ snap ติดทางด้านหลัง ชาร์จครึ่งชั่วโมงได้แบตกลับมา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นแล้วความสามารถพื้นฐานต่างๆก็มีหมดนะครับ ในการแจ้งเตือน notification ดูสภาพอากาศตั้งนาฬิกาปลุกจับเวลา
หลังจากใช้มาก็ชอบมากๆนะครับ ชอบในเรื่องของราคาและก็ฟีเจอร์ที่เขาอัดมาให้คุณแบบแน่นๆเลย อย่างที่บอกนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ หลายคนแบบเอ้ยราคาเท่านี้มันจะคงทนหรือเปล่าใช้ได้นานหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า realme เขาใช้ของคุณภาพดีนะครับ มีการทดสอบการชาร์จกว่า ห้าพัน ครั้งนะครับ ก็สบายๆ แล้วก็ผ่านการทดสอบตกจากที่สูง หนึ่งเมตร สามร้อย ครั้งก็ยังสบายครับ แถมผ่านการทดสอบอยู่ในอุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงอีกด้วย เรียกว่าคงทนใช้ของคุณภาพสุดๆครับ แนะนำเลย realme Band ทู นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะ คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว วางจำหน่าย สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ หาซื้อกันได้เลยที่ Realme Band Shop แล้วก็ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศหาไม่ยากหรอก Realme คุณผู้ชมคิดยังไงกับ realme Band ทู คอมเมนต์ได้เลยทางด้านล่างครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยและกันกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม Q TAYMEE คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ